มองหน้าอะไรจ๊ะ ได้แล้วเนาะ
ต้องพร้อมนะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์เจ้าสัวครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสมา อ๋อรอแป๊บนึงครับพี่ ขอโทษครับ
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ได้เลยครับ
ขึ้นไลฟ์เหรอ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ พี่เป้ขึ้นไลฟ์แล้วใช่ปะ อ้าวเจมส์ครับในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในงานเปิดตัววันนี้ครับ
ครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับเปิดตัวแคมเปญของเจ้าสัวนะครับคือจริงๆเจ้าสัวนี่หลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ว่า รอบนี้เขาก็พยายามที่จะ ทำให้ทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วก็เป็น snack ที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
อืม
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเจ้าสัวครับ
ครับเห็นมันมีรสชาติต่างๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยเป็นไงบ้างใช่ไหม
โอ้ ได้ชิมทุกรสนะครับก็คือบอกเลยว่าก็ อร่อยทุกรสแบบเหมือนเดิมเลยครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเคยชิมกันก็คือเจ้าสัวข้าวตังหน้าหมูหยองที่เป็นแบบเป็นเป็น signature เรียกว่าแบบเลย ต่อต่อมาก็จะมีแบบหน้าปูกุ้งหรือว่าปลาหมึกอะไรเงี้ยครับเรียกว่าหลากหลายมากๆที่ที่ทำให้สมมติว่าเฮ้ยวันนี้อยาก feel นั้น feel นี้แล้วก็กินนั้นกินนี้ก็คือแบบเลือกได้หลากหลายมาก
วันนี้แฟนๆก็ได้ชิมด้วยใช่ไหมคะ
วันนี้ใช่ครับผมวันนี้ก็เป็น street food นะครับผมว่าแฟนๆก็ได้มาชิมกันในงานเลยแต่ว่าแบบแฮชแท็กไว้
มีรสอะไรบ้างนะครับเผื่อแฟนๆไม่รู้
โอ้โหครับมีเจ็ดรสเลย
ไม่แบบว่ารสที่แบบเจมส์ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ
ที่แบบว่าที่เจมส์ถูกปากถูกใจ
คือคือถ้าเกิดว่าแบบผมแบบผมชอบมากๆเลยก็คือเป็นเป็นตัวตัว original ก็คือเป็นข้าวข้าวตังหมูหยองซองส้มแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบชอบก็คือเป็นหมูหยองพริกเผาอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ แล้วก็มีสองรสชาติใหม่ที่อยากให้ลองจริงๆก็มีทั้งปูกุ้งปลาหมึกแล้วก็สาหร่ายหมูหยองอะไรกัน
อะไรนะเพิ่งคลอดเหรอเจมส์มันมีอะไรเพิ่งคลอดมาสองอัน
สองตัวที่เพิ่งคลอดเนี่ยก็ก็คือปูปูผัดพริกเผา
แล้วก็หมึกย่าง
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวตังข้าวตังหน้าหมูหยองแต่ว่าเป็นผสมข้าวข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
อ่า เรียกว่ามีประโยชน์เนาะแบบว่าใครกินก็แบบว่าอยู่ท้องได้นานเหมือนกัน
มีประโยชน์ครับ ใช่คือจริงๆมันไม่ได้ทอดนะหมายถึงว่ามันมันคืออบนะครับ
เออ อืมหาซื้อง่ายไหม
หาซื้อง่ายมากครับผมวันนี้หาซื้อได้แบบทุกที่ทุกทาง
ที่ไหนเอ่ย
ฝากเลย
เรียกว่า ร้าน ร้านค้าชั้นนำแบบ
เซเว่น
เกือบทุกที่เลยครับแล้วก็ทางเซเว่นอีเลฟเว่นก็คือมี
เรียกว่าเจ้าสัวไปทั่วประเทศเนาะ
ครับผมมีทุกที่แน่นอน
โอเคครับ ไม่ไหวขนาดนั้นหรอกครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
ครับ
Anniversary
สวัสดีครับ
ค่ะยังไงคะ
ก็ก็แฮปก็ ก็มันเป็นวันแฮปอ่า anniversary ก็ลง happy anniversary
อืม
อ่าปีนี้เป็นยังไงคะเนี่ยลุคลุคแรกของเรา
เอ่อเป็นคือจริงๆก็คือลงหลายรูปแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงในแบบ message ว่าแบบ Happy Anniversary อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ปีนี้ก็ Happy Anniversary
ทำไมถึงเลือกรูปนี้ที่แบบเป็นการแบบ
อ๋อเป็นรูปแรก
ถ่ายถ่ายคู่กันครั้งแรกใช่ปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คือคือรูปเนี้ยเป็น รูปแรกที่ ผม เอ่อ ชอบเขาหมายถึงว่าหมายถึงว่า หมายถึงว่าครั้งแรกที่ที่เจอแล้วก็แบบก็ทักเลย
แบบเป็น love at first sight เลยเหรอคะ
ครับหมายถึงว่าตอนตอนตอนไปทำงาน
เออ
แล้วก็คือก็คือก็คือโฟมเขาก็เอ่ออยู่ในกอง
เออ ก็เลยได้เจอกัน
ใช่ก็ได้เจอกัน
เก็บไปนานไปตอนรูปเนี้ยเพื่อจะมาลงห้าปีอะไรเงี้ย
แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบไปขอคนอื่นด้วยไหมเพราะว่าแบบเราเองก็อยู่ใน moment น่าเสียดายมาก
เอ่อเป็นเอ่อพี่ตากล้องครับหมายถึงว่าเป็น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 พี่ ดี โอ พี เขาแบบเขาถ่าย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 
เออ
มีส่งให้เขาพูดก่อนโพสไหมคะว่าแบบเออเดี๋ยวแอนเตอร์รูปนี้นะ
ก็ จริงๆก็ก็เหมือนแซวเล่นๆเผยดูเออเดี๋ยวดูรูปนี้อะไร
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ตัวเหมือนกันว่าเจมที่เราลงอะไรอย่างเงี้ยลงรูปเนี้ยแบบรูปแรกอะไรเงี้ย
จริงๆอันนี้เขาก็ ก็เซอร์ไพรส์ไหมก็ ก็อาจจะเซอร์ไพรส์มั้งครับแต่ว่าก็คือเขาก็ดูแบบปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าปีปีนี้ค่อนค่อนข้างท้อนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า
ทำไมครับ
คือไม่คือไม่ได้มีอะไรให้เลยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
แยกแบบแยกทาง
เพราะว่า
ทำอะไรเอาไปทำอะไรอ่ะ
มันเพิ่งเสร็จจากบอลช่องสามเราไม่มีเวลาถูกปะ
เออจริงๆเป็นเป็นเป็นวันก่อนหน้านั้น
อ๋อ
แต่ว่าตอนนั้นผมกำลังไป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 เคลียร์ไปเคลียร์เรื่องไปเคลียร์งานอื่นอยู่
ทำไมปีนี้เราถึงเงียบไม่มีอะไรให้เหรอคะเจม
เออเคย เคยเคยซื้อให้ปีที่แล้วแล้วโดนด่าแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเออมันแบบ มันแพงซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยประมาณประมาณนั้นเลยผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เลยเก็บ
ปีนี้ก็เลยเอาคืนไม่ซื้อเลย
ไปด้วยกันไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อเลยใช่ก็บอกแล้วกันไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ค่ะตอนนี้แฟนเราโดนแบบว่าคนจับตามองเขาก็เขินไหมคะ
ครับผม
หายเขินยังหรือว่ายัง
ก็ อ๋อคืออย่างวันอย่างวันนั้นนะคือคือเขาเขาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าเออก็ทำตัวหมายถึงว่าคือเขาก็ไม่รู้จะแบบจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือเกรงมากดูเกรงมากเขาบอกว่ายิ้มเกรงมากอะไรเงี้ยที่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 เขาเจอ
เจมส์ขอย้อนย้อนกลับไปนิดนึงเขาบอกว่าคุณบอกว่าเราเราให้แบบโฟมขอของเองเลยอะแล้วเขามีขออะไรไหมว่าอยากได้อะไรไหมสำหรับปีนี้อะไรเงี้ย
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ
อืม
ยังไม่มียังไม่มี
แล้วเจมส์จะมีแบบ plan ไปฉลองย้อนหลังอะไรอย่างงี้ให้กับเขาไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนนั้นเลยครับ
แต่ปกติแล้วถ้าสมมติโอกาสดีๆแบบนี้เจมส์กับคนไปทำอะไรกัน กินข้าวไปเที่ยวต่างประเทศ
คือคือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าไปกินข้าวนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเห็นรูปเขามี feedback ยังไงบ้าง
เขาเขาก็บอกว่าก็มี มีคนทักเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเออลงรูปนี้อะไร
<laughs> รวมถึงพี่แอนทักมาด้วยไหมครับมีเพื่อนๆเราก็เหมือนพร้อมใจกันแห่มาแซวเหมือนกันนะ
ครับเพื่อนๆก็พร้อมใจแห่มาแซว แต่ว่าพี่แอนไม่มีพี่แอนไม่มี
แต่พี่แอนบอกว่าถ้าเกิดเจมมีข่าวดีจริงๆเขาจะไม่ใส่ซองให้เราเพราะว่าเรารวยแล้ว รู้สึกไงกับคำพูดนี้ครับของพี่แอน
มันก็เป็นสิ่งที่น่าช้ำใจมาก แต่จริงๆตั้งแต่วันนั้นผมได้ฟังแล้วแล้วผมก็คิดแผนมาแล้ว
เออ
เออ
คือโอเคแบบถ้าเกิดยืนยันว่าจะไม่ให้อะไรเงี้ยผมก็จะไปขอคุณเอแทน
อ่า
ผมก็เตรียมแผนแล้ว
เออ
สมมติถ้าเกิดว่าเออแบบคุณเอครับแบบพี่เอครับอะไรเงี้ยก็จะไปขอพี่เอ
คือยังไงเราก็ต้องได้เงินจากเขาให้ได้หรือ
เราต้องได้ได้
ผม
ไม่ไม่ได้จากพี่แอนโดยตรงก็คนใกล้ชิดพี่แอนเลย
ใช่คือทางไม่ได้ทางตรงก็ต้องได้ทางอ้อมครับ
เออ
จากคนคนนี้ผมต้องได้ครับ
เออทำไมเหรอครับเพราะว่าเขาเขาเล่นเราไปเยอะหรือยังไงครับพี่เจมส์
ครับผม ก็ เอ่อ มันมันออกเป็นแบบลูกชังซะมากกว่า
อ๋อ
ก็เลยแบบไหนๆแล้วนะแบบแม่เอาสักที
อ๋อ อ๋อเป็นการทวงบัลลังก์ของลูกรักคืน
ครับผมก็อาจจะไม่ได้เป็นลูกรักก็คงเป็นลูกชังเหมือนเดิมแต่ว่าก็
อาจจะส่งโฟมไปไงเพราะว่าโฟมก็เป็นแบบลูกรักแก
นะเขาเรียกว่าอะไรน้องสะใภ้
เออ
ใช่ก็เป็นลูกรักคือจริงๆพี่แอนแบบว่า เออเขามีเขามีลูกรักทุกคนนะครับที่ที่ยกเว้นผม
แปลว่าตอนนี้ก็คือโฟมโฟมเป็นลูกรักมากกว่า
เขาแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมแบบว่าแบบเวลาแบบมีใครไปใครมาคือผมบางทีแบบว่าตกกระป๋องไปก่อนแน่นอน
น้ำเสียงเวลาคุยพี่แอนคุยกับโฟม
อืม
อ้าวคือเรื่องที่ฟังก็น่าจะปกตินะหมายถึงว่าก็ก็เขาก็คุยปกติกันเลย
อืม
พี่พูดน้อยใจไหมคะเจมส์
ครับ
น้อยใจไหมคะ
ไม่น้อยใจอยู่แล้ว
เออ
ไหม
เออ
ยอมยอมครับไม่น้อยใจ
แล้วเราเราเราโอเคไปกับตำแหน่งลูกชังเนี่ย โอเคไหม
ก็ แม่เขามอบอะไรให้ก็ต้องเป็น
แต่เขาก็นึกถึงเราตลอดเลยนะไปออกกำลังกายหรือจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ เราเป็นคนแรกเลยนะไปเลยนะ
คือคือคือถ้าเอานะคือถ้าเกิดมาเอาจริงๆแล้วก็เจอเจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งตลอด
เออ
แบบไปออกกำลังกายไปอะไร คือเขาคือเขาพยายามลากคนอื่นแล้วแล้วคนอื่นไม่ คนอื่นไม่ไปกับเขาแล้ว แล้วมีแต่เราเหลือเราคนเดียวอะไรเงี้ยที่ออกกำลังกายเช้าก็
ครับแล้วหลายคนก็ไปถามพี่แอนว่าเอ้ยคู่ไหนจะแต่งงานก่อนไหมแต่ว่าพี่แอนก็ไม่ตอบแต่หลายๆคนก็คิดว่าเราน่าจะเป็นเรานั่นแหละที่มาแรงแซงโค้ง
เป็นเราอ่ะ
ในกลุ่ม
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าคู่คู่อื่นเขาแบบเป็นยังไงบ้าง
เออแต่คู่เรามีคิดไหมครับห้าปีแล้วเนาะเดินทางมากับความรักครั้งนี้
เอ่อจริงๆมีมีมีคุย มีมีก็มีคุยคุยกันมา
คุยอันนี้เราคุยกันเองหรือว่าผู้ใหญ่คุยกัน
ใครคุยกับใครเออคุยกับใคร
หมายถึงว่าคุยกันเอง
อ๋อ
ว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขาบอกไหมว่าเขาอยากแต่งเมื่อไหร่อะไรยังไงแบบว่าแบบคิดไว้ที่เราคุยกัน
คือมันยังไม่ได้แบบถึงช่วงที่แบบว่าแบบ fix มากอะไรเงี้ยก็ก็ ต้องลองคุยกันไปก่อนแล้วว่าว่าอะไรจังหวะเวลาที่เหมาะสม
แต่ยังไม่ได้มีการคุยแบบผู้ใหญ่คุยหรือแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีเนาะ
ขออย่าง
โอเคครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
เจมส์มองนี้หน่อยนะ โอเค
เราเรามาถึงเออเฮ้ยมัน เดี๋ยวไปบอกเออก่อน
พี่ตรงกลางเลยนะคะ
เจมส์จีตรงกลางหน่อยนะคะ
เจมส์จิเจมส์จ๋า
เจมส์จ๋า
เจมส์เจมส์
เจมส์ฝั่งนี้หน่อยค่ะตรงนี้นะตรงนี้นะคะอีกรูปนึงนะโอเค
เจมส์ขอตรงกลางหน่อยค่ะ
หล่อมากค่ะจิรายุหล่อหล่อ ตรงนี้นะคะ ค่ะ พี่เจมส์ค่ะ
เจมส์เจมส์ต้องรับหน่อย
เจมส์ค่ะเจมส์เจมส์ตรงนี้ด้วยนะ
มาเลยลูกถัดเลย
เจมส์เจมส์ขอตรงกลางหน่อย
เจมส์ก็หนุนหน่อยเจมส์ นี่นี่ เจมส์กล้องนู้น แล้วกล้องนู้น โบกมือบ๊ายบายไหมใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
ไม่บ้าตลกไม่เอาไม่บ้าไม่บ้า